พวกเราได้รถเข็นน้องหมามาใหม่คันใหญ่กว่าเดิมโอ้
คืออะไร
นี่ไงทุกคน
ยกขึ้นว่า อ่ะดึงเข้าไป
ทาดา เสร็จแล้วค่ะ ไปค่ะทุกคนแล้วไปน้องหมามานะคะ
Are you ready?
พี่ว่ากลัวงู ลองดิไปเร็ว ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะให้น้องวีว่าไปจับงู มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ร้องไห้แล้วร้องไห้ โอ้ยร้องไห้ โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก่งเนี่ยเก่งแล้วเก่ง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเวียแววทีวี
เรียว ทีวี
ทุกคนพวกเราได้รถเข็นน้องหมามาใหม่คันใหญ่กว่าเดิม
คันใหญ่กว่าเดิ ม จริงๆแล้วพวกเราก็มีรถเข็นอยู่แล้วสองคันนะคะทุกคน
ใช่แต่ว่าถ้าถามว่าซื้อใหม่ทำไมเพราะว่าอะไรทุกคน
พวกเรามีสมาชิกใหม่
เพิ่มมาหนึ่งตัว ใช่ค่ะทุกคนซึ่งรถเข็นคันนี้ที่บอกไปก่อนนั้นคือคันใหญ่กว่าเดิมใช่ไหมก็สามารถใส่น้องหมาได้แบบทั้งห้าตัวเลยใหญ่มาก
ใช่ใหญ่มาก ใช่ไม่ต้องแบ่งแยกเหมือนอันเก่า
จริงๆใช่นะคะทุกคนแล้วก็บอกเลยนะคะว่าคันนี้คือแบบถูกจริตพวกเรามากคือแบบ
ใช่แล้ว
สวยมากชอบมาเห็นครั้งแรกคือ love เลยนะคะ
แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมประเด็นคือสีเนี้ยเป็นสีพรีเมียม
อ่าใช่
หายากมากๆ
จริงก็คือแบบกว่าจะหาซื้อมาได้ก็คือเหนื่อยแต่ว่าทำไมวันนี้เราได้มาแล้ว
ตอนนี้เราได้
เพราะงั้นเราจะไม่พูดเยอะค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาประกอบกันเล
เย้
ย อยากเห็นของจริงแล้วว่าไปประกอบกัน
หนักมากหนักจริงนี่มีอันนี้ด้วยไหมคืออะไร
ใหญ่มากโอ้ นี่ไงทุกคน สวยมากอ่ะ
แม้แต่ล้อยังสวยเลยอะ
โอ้ อันนี้คืออวยหนักเกิน
เออ
อุ้ยเขามีกระเป๋าให้ด้วยอ่ะ
อุ้ย มันเป็นหนังอะ
ใช่ นี่เดี๋ยวเราจะใส่โดมนะคะทุกคนใกล้เสร็จแล้ว ยกขึ้นว่า อ่ะดึงเข้าไป นี่
เอ๊ะ
ได้แล้ว นี่เดี๋ยวเราใส่ตัวนี้นะคะ นี่เสร็จแล้
เย
ว
้
โอ้ยสวยมาก
ใหญ่มาก
สีสวยมากครอบได้ นี่ทุกคนอันนี้ไม่ใช่กระเป๋าธรรมดานะคะที่เขาให้มาเป็นกระเป๋าหนังและที่สำคัญเก็บความเย็นได้ด้วย นี่สวยอ่ะ
นี่เราเก็บกระเป๋านะคะทุกคน
อันนี้ทำอะไรคะ
แผนกเก็บขยะ
โอ้ยนี่นะคะพี่ว่าเป็นคนเก็บขยะให้เราเก็บให้หมด อ่ะเสร็จไป
เย้
นี่ตอนนี้นะคะเราก็ประกอบเสร็จแล้
เย้
ว สวยมาก
ใช่ชอบสีชอบทุกอย่างเลยอ่
เอ
จริงมันแบบถูกจ
อ
ะ
ริตเราสุดๆไปเลยอ่ะ
เห็นปะคือแบบหรูหรามาก I love เลยอย่างนี้สวยมากค่ะทุกคนแต่ว่ายังไม่เสร็จสิ้นแค่นี้สวยขนาดนี้แต่มันทำไมยังไม่พอ
ใช่ เฮ้ยมันต้องสวยมากกว่านี้
จริง
เออเราก็เลยมี accessory นะคะ
อีก ตาดา
เราต้องตกแต่งรถเข็นหน่อยให้
ใช
ใช่ต้องแต่ง่
น้องน่ารัก
ให้สวยที่สุดที่ทำได
มาเดี๋ยว้เรามาแต่งรถเข็นกันดีกว่านะคะ ทุกคนบอกเลยว่าเหมือนเราสนุกมากอะตอนเนี้ย นี่ทุกคนจริงๆแล้วนะคะในรถเข็นเนี่ยเขาก็มีเบาะไว้ให้เราอยู่แล้วเป็นเบาะหนังนะคะทุกคนแต่ว่ามันจะไม่นิ่มเท่าไหร่ไงเรานะคะก็เลยนี่เตรียมเป็นอีกเบาะหนึ่งนะคะเป็นแบบว่านุ่มๆให้น้องด้วยใช่ให้น้องนอนนะคะ
ให้หมานอน
นี่เรียบร้อยแล้วก็นะคะอีกอันหนึ่งทุกคนอาจจะงงว่ามันคืออะไรเอามาทำอะไรนี่เดี๋ยวเราใส่ให้ดูเห็นปะดูจากสีน่ารักฟุ้งฟิ้งดูความฟู
ใช่ เหมือน เหมาะกับน้องหมาหมา
อ่าใส่แบบนี้จ้านี่แล้วก็ล็อกตรง
แปะลงไป
แม่เหล็กนะคะเป็นไง เนี่ยเพิ่มความน่ารักให้เราเข็นคือคูณร้อยเลยน่ารักมากนี่นะคะเรามีน้องหมีตรงนี้ด้วย
ตื้อดื้อเอาไว้แขวนอะไรต่างๆแบบที่เก็บถืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ไปเลย
ใช่แบบว่าเวลาเราซื้อของหรือว่าจะไว้ห้อยของอะไร เออใช่ฝั่งนี้ก็มีนี่นี่ฝั่งนี้
มีพร้อมถุงขยะด้วยอันนี้
ใช่อันนี้เป็นที่ใส่ถุงขยะเอาไว้เก็บแบบว่าอึแล้วก็ไว้เก็บอึหรือว่าฉี่น้องหมานะคะนี่แล้วก็แขวนตรงนี้ ทาดา เสร็จแล้วค่ะ
เฮ้
นี่ ว้าว และแล้วนะคะตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะนายแบบแล้วก็นางแบบของเรามาลองบนรถเข็นแล้ว
นางแบบ เย
เดี๋ยวทุกคนมาดูไปพร้อมกันนะคะว่าน้องหมาเราจะชอบรถเข็นคันใหม่ไหมแล้วก็อีกอ่ย่างน้องคนใหม่ที่เพิ่งมายังไม่เคยนั่งรถเข็นด้วยเออ
้ ใช ใช่แต่ว่าน้องหมาชอบไหมไม่รู้แต่ว่าตอนนี้คือพวกเราชอบมาก
เออคือตอนนี้ love สุดๆนะคะทุกคนไปค่ะทุกคน love น้องหมามานะคะ
อ้าว
อ้าว
อ๋ออ๋ออะไรทุกคน
เอาหลับซะแล้ว
น้องหลับแล้วอ่ะ
แบบหมดสติไปเลย
โอ้
ไม่เป็นไรเรายังมีหมาอีกสี่ตัวค่ะทุกคนไปไปดู
ไป
นี่ นี่
โอ้โหสองตัวนี้
นี่ อะไรนี่ เอ้า ทุกคน หมาหลับอ่ะ
โอ้นี่ทุกคนแต่ว่าก็เข้าใจได้แหละทุกคนตอนนี้มันก็ดึกแล้วอ่ะหมาเราก็เลยนอนแล้ว
อ๋อ น้องนอนหมดเลยอ่ะแล้วใครจะเป็นนางแบบนางแบบให้เราไปลงรถเข็นน่ะ
โอ้นั่นดิวีว่าไหมวีว่าเรากระโดดเข้าไปไหมเผื่อจะอยู่ได้
เออ เมื่อกี้มีการตะโกนบอกไหมว่าแม่ทำไมหนูไม่เห็นมีรถเข็นอย่างนี้เลยตอนเด็ก
ใช่แม
อยากไป่นั่งแทนน้องแล้วว่า
ใช่อยากเป็นหมาแทนแล้ว
โอ้ย
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้นะคะคือป๊าป๊าบอกว่าเขาอ่ะมีงาน Pet ตอนนี้อยู่ที่ห้างนะคะทุกคน
ใช่ที่ central ฉัน
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาน้องไปเที่ยวกัน
เย้
พร้อมกับอะไรใช้รถเข็นใหม่ค่ะ
ใช่
ตัวเราไปหมดเลย
น้องหมาห้าตัวจะอยู่ในรถเข็นได้จริงไหมจะสบายจะเป็นยังไงบ้าง
ใช่ เราจะดูว่าหมาจะตีกันไหม
ใช่ ใช่น้องชอบหยุมหัวกันก็เลยต้องแยก
เดี๋ยวก็ไปรอกันดูกันนะคะความวุ่นวายพรุ่งนี้วุ่นวายแน่นอนไปค่ะ
Twenty-four hours later.
Are you ready?
นี่ทุกคนเราถึงงานสัตว์แล้ว นี่นะคะงานสัตว์ของเรา let's go ทุกคนดูแบบคนเยอะมากนะคะมีแบบร้านขายน้องหมาด้วยนะคะป้าเดี๋ยวเราไปดูกัน ไหน ยอร์กเชียร์
แข็งแรงนะคะ มาเลือกภายในงานได้นะ เด็กๆ น่ารักสุขภาพแข็งแรงทุกตัว ส่วนราคาค่าตัวสินสอดจะต้องสอบถามกับทางเจ้าของฟาร์มได้เลยนะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ฮัลโหล ห้าตัวค่ะทุกคนเออย่า นี่ก็กินอย่างเดียวเลย <laughs> นี่ค่ะทุกคนน้องๆอยู่ได้ห้าตัวเลยอ้าวแต่ว่าไม่มีใครสนใจเลยยูมิคะอ่ะยูมินี่ยูมิอยู่นี่ยูมิ สวัสดีค่ะเด็กๆอ้า <laughs> ไหนคนชี้อะไรเนี่ยคนนี้อะไรเนี่ยอันนี้ที่ประจำเหรอครับฮะ ดูเขานะคะทุกคน แล้วไหน เอ้าแม่อุยูหาย อยู่นี่เองจ้าเอ
โอ้ยแล้วมุดเข้าไปใต้ท้องอันนี้อ่ะ
อุยูโดนทับทุกคน
อันนี้นั่งลงลูก
ที่แบบนี้มันไม่ไม่เร้าใจเลยอ่ะ <laughs> เอาใครอยากถ่ายรูปนะคะ ให้พี่งูแบบคล้องคอได้เลยนะแบบใกล้ชิดถ้าเกิดพี่งูตัวใหญ่นี่เนี่ยตื่นแล้ว
เดี๋ยวเราซื้อเสื้อไปฝากน้องโคโลกัน
นี่คือน้องคาปิบาร่านะคะที่กำลังนอนแช่น้ำอยู่เขาชอบแช่น้ำใช่ไหม
ในตอนนี้เรากำลังเลือกชุดให้น้องโคโลกันนะคะ คนดูชุดเยอะมากเออหลุยส์วิตตอง
นี่คือน้องคาปิบาร่าที่คุณสามารถป้อนอาหาร
ตัวใหญ่มาก
จะมีน้องคาปิบาร่า มีน้องเต่า
ไอ้อะ
น้องกระต่าย
อะจึ๊
น้องหนูน้องนกนะคะ
ไม่มีใครสนใจพี่เลย
หรือใครอยากตัวเล็กก็ได้ ตัวเล็กก็ได้ เอาไหมเอาไหมตัวเล็กก็ได้บอกนี่คือบางทีพี่งูที่เขาเลื้อยไปมา ไม่ใช่อะไรนะ พี่งูเขาแค่กลัวตกนะเขาแค่กลัวตก แต่ว่าพี่งูใจดี แต่ไซส์เล็กสุดเลยก็คือเบอร์หนึ่งไปจนถึงไซส์ใหญ่เลยเบอร์สิบห้าเลยเริ่มต้นที่สี่สิบบาท
เอ้ย
จะเป็นพวกเสื้อผ้านะคะ แบบใส่สบาย ลองมาดูได้นะคะผ้าพันคอถ้าเกิดวันนี้ใครที่พาเด็กๆมา
ของใครคะของใคร อ่าเรียบร้อย
นะคะให้น้องๆเนี่ย
ไปเด็กๆมีใครอยากไปช้อปปิ้งไหม
ลองมาสวมใส่ได้เลยเสียตังค์ไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
พี่ว่ากลัวงู
ชุดมันต้องปังเอ
ลองดิไปเร็ว
อ มาเลยนะคะตอน
ไปไปดูงูกันไปดูงูกัน ว้า
Gucci belt งูมันเลื้อยเข้ามาอยู่ที่เอว
ว้าว เออพี่ว่ามาเร็ว ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะให้น้องวีว่าไปจับงู มาเร็วมาเร็วมาเร็ว แป๊บเดียวแป๊บเดียวมาเร็วแค่แตะแค่แตะ เร็วเร็วอ่ะอ่ะแตะแตะอ่ะ
แตะก่อนอ่ะลองแตะก่อนลองแตะ
อ่ะ เออ เออแค่เนี้ย
อ่ะลองก่อนลองสัมผัสลองสัมผัส
ร้องไห้แล้วร้องไห้ อ่าไม่เอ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 า สองคนได้ไหมคะ
เป็นเพื่อนไหม อ่ะพี่วาเป็นเพื่อนเอออ่ะพี่วาเนี่ยอ่ะอ่ะวีว่าอยู่ข้างๆอ่ะ ว้าวเร็ว
นั่นล่ะเออดูได้เออโอเค ไหนเป็นไงบ้างความรู้สึกอุ้ยร้องไห้ โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก่งเนี่ยเก่งแล้วเก่ง พี่น้องใครเนี่ยเก่งจริงๆเลย ให้น้องจุ๊บเร็วให้น้องจุ๊บ เอออะจุ๊บเออ เออร้องไห้เลยทุกคนคือเด็กๆอ่ะเจอเพื่อนเยอะมากก็คือเห่าไม่หยุด เป็นไงบ้างจ๊ะจับงู
หนักมากเฮ้ยแต่น้องหนักวาวาไม่ยอมไปจับบ้างอ่ะ
ฟิน ไม่เอา
เห็นไหมตัวเองก็กลัวเหมือนกันนะเอ๋
เฮ้ยว่าเก่งอ่ะ
เนี่ยแม่แม่เมื่อกี้ไม่ให้วาวาไปด้วยบ้างอ่ะ
ไม่ต้องแล้วป่ะ
เนี่ยระยองเพชรสักนายวันนี้เท่านั้นนะคะรีบมาเจอกันได้
ไหนไหนไปดูอะไรกันว้ายน่ารักมาก พวกข่าวตรงนั้นเหมือนในเรื่องไอ้นี่เลยอะไรนะชื่ออะไรวะ
จำไม่ได้แต่ว่า
การ์ตูนเรื่องเนอะเออลีโอลีโอใช่ใช่น่ะสีว่าสีขาวเหมือนตัวโกงเลย
แต่ตัวนั้นเหมือนกว่าที่อยู่ข้างบน
เออนี่นี่นี่ทุกคนตัวนี้ไม่กระต่ายว้ายน่ารัก
ไม่ขนขาวเทาไปแล้ว
ไหนไหนโอ้นู่นไปกระจุกอยู่ตรงนู้น
พี่ว่าเขาเอายีราฟมาด้วย
ไหน
แม่
เฮ้ยของจริงปะเนี่ย คาปิบาร่า ว้าย ดู เอ้าน้องต้องอยู่ในน้ำด้วยเหรอ
ป่าน้องไม่ยอมออก
เออน่ารักอ่ะ ทุกคนตัวใหญ่มากไม่เคยเห็นของจริงครั้งแรกโอ้นั่นไงงูว่ะ <laughs> ทำไมอ่ะวิว่า หนีแล้ววิว่า
อาหารหมาและอาหารแมวแจกให้ฟรีแค่ add ไลน์และทำได้ลูบได้คลำได้เนี่ยค่ะลูบได้เบาๆได้
ฉันมีเพียงอมยิ้ม หู มอบให้เธอ เป็นสัญญาแทนใจ อยากให้เรา ลองมาคบกัน เพียงแค่เธอเปิดใจ